ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เราสร้างได้ ทำไมนักเรียนถึงส่งงาน จะต้องจูงใจผู้เรียนแบบไหน สื่อสารยังไง สอนออนไลน์แบบไหน ให้ได้ผลจริงๆ ครูต้องเปลี่ยนการสอน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรารถนาทองขำ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนวัดเนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ขอนำเสนอผลงาน นวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของครูผู้สอนภาษาอังกฤษ ในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ประจำปีการศึกษา 2564 ด้วยนวัตกรรมการเรียนรู้ CAS Model ชื่อผลงาน การพัฒนารูปแบบการสอนภาษาอังกฤษ แบบผสมผสานหลายรูปแบบ Blended Learning เพื่อพัฒนาทักษะ 4C ของผู้เรียนสู่โลกศตวรรษที่ 21 มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยศึกษาจากหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จากนั้นปรับให้เข้ากับหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดสำหรับการจัดการเรียนรู้ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ครูมีการศึกษา วิเคราะห์ วางแผนการวัดผลประเมินผล ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยศึกษาพฤติกรรมผู้เรียนเป็นรายบุคคล ผ่านกิจกรรมการเยี่ยมบ้านออนไลน์ การติดต่อสอบถามผ่านครูประจำชั้น ผู้ปกครอง และเพื่อนสนิทของผู้เรียน ทำให้ทราบถึงข้อจำกัดต่างๆ จากการประเมินผลหลายรูปแบบ นำไปสู่การอำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียน และการออกแบบการสอน ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และเข้าถึงผู้เรียนมากที่สุด โดยมีการวัดผลและประเมินผล ความก้าวหน้าก่อนเรียนและหลังเรียน แต่ละหน่วยการเรียนรู้ ครูมีการรับข้อมูลย้อนกลับจากผู้เรียน จากนั้นนำข้อมูลมาปรับปรุง และพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งศึกษาจากผลคะแนนในการทำแบบฝึกหัดรูปแบบออนไลน์และ on hand ทั้งนี้ครูผู้สอนยังเสริมแรงและสร้างแรงจูงใจ เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาและปรับปรุงการเรียน เพื่อให้เห็นความก้าวหน้าของตนเอง โดยยึดแนวคิดที่ว่าการเรียนเพื่อพัฒนา สอบเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ นอกจากนี้ ครูยังได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แชร์ไอเดีย ร่วมกับเพื่อนครูจากหลากหลายประเทศ ในเรื่องของการประเมินผลผู้เรียน เพื่อให้ทราบถึงวิธีการใหม่ๆ จะได้นำมาปรับใช้ให้กับนักเรียนของตนเอง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ครูได้มีการติดต่อสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครองผ่านแอปพลิเคชัน Line Group Facebook Group ครูมีการจัดทำแบบสำรวจความพร้อมในการเรียนออนไลน์ผ่าน Google Form โดยสอบถามไปยังนักเรียนและผู้ปกครอง ผลการสำรวจพบว่าผู้เรียนมีความพร้อมในการเข้าถึงห้องเรียนออนไลน์ผ่านระบบ Zoom เนื่องจาก Zoom เป็นแอปพลิเคชันที่ติดตั้งง่าย มีวิธีการใช้งานที่ค่อนข้างเป็นระบบ และเหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน ครูมีการใช้เครื่องมือหลากหลายรูปแบบในการเก็บคะแนน ประกอบด้วย ในรูปแบบ On Hand ใช้การเก็บคะแนนจากการทำแบบฝึกหัด ในรูปแบบ On Demand ประเมินผลจากผลงานนักเรียนที่ได้ทำกิจกรรม เช่น Duet กับครูใน TikTok การพูดแนะนำตนเองผ่านการสร้างตัวละคร Avatar และในรูปแบบออนไลน์ ใช้การเก็บคะแนนผ่าน Google Form Live Worksheet Quizalize WordWall ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียน และนักเรียนกับนักเรียนเอง เช่น กิจกรรม Intercultural Exchange Online Meeting ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกฝนภาษาและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม กับนักเรียนและครูชาวต่างชาติจากหลากหลายประเทศ เช่น เวียดนาม ญี่ปุ่น โปแลนด์ และอีกหลายประเทศที่กำลังดำเนินการอยู่ในรูปแบบออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Pen Friend เพื่อนทางจดหมาย กับประเทศอิรักเคอร์ดิสถาน เพื่อฝึกทักษะด้าน Communication กิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะ 4C คือการทำงานเป็นทีม มีความคิดสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และแก้ปัญหาเองได้ ผ่านกระบวนการกลุ่ม โดยครูมอบหมายงานและหัวข้อให้นักเรียนนำไปต่อยอดและสรุปด้วยการนำเสนอผลงานเป็นภาษาอังกฤษ ในการจัดกิจกรรมการสอนออนไลน์ทุกครั้ง ครูมีการบันทึกการสอนเป็นวิดีโอ ส่งให้นักเรียนได้รับชมย้อนหลัง ในกรณีที่นักเรียนไม่สะดวกในการเข้าเรียน งานทุกชิ้นที่ครูมอบหมายให้นักเรียนทำเป็นเนื้อหาที่มาจากหนังสือเรียน แบบฝึกหัดที่แจกให้ เพราะครูตระหนักถึงข้อจำกัดของผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม โดยในรูปแบบ On Hand นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัด และถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่ม หรือ Facebook กลุ่ม รูปแบบ On Demand นักเรียนได้อัดคลิปวิดีโอหรือคลิปเสียง และส่งเข้ามาที่ไลน์กลุ่ม หรือ Facebook กลุ่ม ในส่วนของรูปแบบออนไลน์ เป็นการวัดและประเมินผลผู้เรียน ผ่านเว็บไซต์ Live Worksheets WordWall Google Form Quizalize ซึ่งหลังจากทำกิจกรรมเสร็จสิ้น ระบบจะแจ้งผลคะแนนให้ผู้เรียนได้ทราบทันที ซึ่งเป็นการประเมินเพื่อพัฒนา Formative Assessment ไม่ต้องสอบ แต่เน้นดูพัฒนาการ และเป็นการประเมินที่เน้นตรวจสอบจากความรู้ความเข้าใจของผู้เรียน ต่อเรื่องที่เรียน ซึ่งทำให้เด็กได้เรียนรู้จริงๆ ไม่ใช่แค่เพียงการได้ความรู้ ทั้งนี้ยังส่งผลให้ห้องเรียนมีความท้าทายและสนุกมากยิ่งขึ้น ตรวจสอบความเข้าใจหลังจบคาบ ผ่านการชวนคุย ถามตอบ อภิปราย เพื่อตรวจสอบว่าผู้เรียนเข้าใจมากเพียงใด โดยยึดตามตัวชี้วัด และยังทำให้ครูได้ประเมินการสอนของตัวเองไปด้วย ในส่วนของการทำแบบทดสอบ ครูได้ยืดหยุ่นเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเปิดหนังสือ หรือค้นคว้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้อย่างอิสระ และสามารถทำแบบทดสอบได้หลายครั้ง เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียน เลือกผลการสอบครั้งที่ดีที่สุด นักเรียนและผู้ปกครองตลอดจนผู้บริหาร คณะครู ทั้งในและต่างโรงเรียน ได้ให้ความสนใจ ต่อวิธีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการสอนภาษาอังกฤษ แบบผสมผสานหลายรูปแบบ Blended Learning เพื่อพัฒนาทักษะ 4C ของผู้เรียนสู่โลกศตวรรษที่ 21 เพราะเป้าหมายของการเป็นครู ยิ่งใหญ่กว่าการส่งต่อความรู้ แต่คือการทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนและคงทน สวัสดีค่ะ